เจริญพรท่านอุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ในวันนี้โชคดีเราได้มีโอกาส รับพระกรรมฐาน สมาทานศีล ปฏิบัติธรรม เพื่อต้องการให้เรารู้กิจกรรมในชีวิต และเรามาปฏิบัติธรรมนี้น่ะ ต้องการแสวงหาความจริงใจ ต้องการแสวงหาชีวิตที่มีประโยชน์ ต้องการจะมาฝึกจิตให้อดทน ต้องการจะสร้างกุศล ชีวิตนี้ได้ผลงาน คือการปฏิบัติธรรมได้แล้ว ก็จะได้อุทิศส่วนกุศล ให้ผู้มีบุญคุณทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้น เป็นการมาถือเนกขมะปฏิบัติ การปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ได้คุณค่าของชีวิต และทำให้ชีวิตมีค่า ราคาดีก็ใช้ราคาอัน เกิดผล ได้จากอานิสงส์นี้แล้ว เราก็จะแผ่ส่วนกุศลนี้ ไปให้ผู้มีบุญคุณทั้งหลายได้รับ ไว้ณโอกาส นี้และโอกาสหน้าต่อไป คือเรียกว่าการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ดังนั้นขอท่านทั้งหลายโปรดได้รับฟังโอวาท เพื่อคติธรรมพระกรรมฐานที่จะได้ผล ได้อานิสงส์อย่างไรสืบต่อไปณโอกาสบัดนี้ ขอเจริญพร เจริญสุข โดยทั่วกันณโอกาสบัดนี้ <coughs> ผู้ญาติธรรมทั้งหลาย ที่เรามาปฏิบัติพระกรรมฐานนี้ บางท่านใหม่ ต่อภาคปฏิบัติและใหม่ต่อสถานที่ อาจจะไม่ทราบ อาจจะไม่เข้าใจ เพราะมาใหม่ ใหม่ทั้งหมด ใหม่ทั้งหมดนี่คือใหม่สถานที่ไม่เคยมาหนึ่ง ใหม่ต่อการปฏิบัติ และใหม่ต่อการฝึก อีกอันหนึ่งเราก็ใหม่ทั้งนั้น เราก็ไม่เคยมาสมาทานศีล แล้วเรารับศีลแปดด้วยบางท่านก็เกิดมาก็ยังไม่ได้รับศีลแปด ศีลแปดนี่เป็นองค์ฐานทัพของอุโบสถ ที่เราเรียกว่ารักษาอุโบสถศีลที่วัดวาอารามเป็นต้น แต่เราหนุ่มสาวสมัยใหม่นี่ก็ตามยังไม่ได้สนใจนัก ยังไม่สนใจที่จะปฏิบัติที่แน่นอน ก็ไม่ทราบ จึงเรียกว่าเรามาวัดต้องการมากก็คือต้องการบุญ ให้มันเกิดประโยชน์ในชีวิต ต้องการให้เกิดความสุข ต้องการให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรนั่นเอง แต่เราก็ไม่ทราบว่าความสุขนั้นจะทำอย่างไรดี ทุกคนก็ไม่ทราบเช่นเดียวกัน การที่ต้องการให้มีความสุขที่แน่นอนไม่เจือปนในความทุกข์นั้น ต้องเจริญพระกรรมฐานเจริญธรรม นั่นเอง คือเจริญให้รุ่งเรืองในธรรม ธรรมะแปลว่าสภาพชีวิตทำให้ชีวิตรุ่งเรือง ทำให้ชีวิตมีปัญญา ทำให้ชีวิตขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้านแต่หน้าที่ และธรรมะทำให้รู้หน้าที่และการงาน ธรรมะตัวนี้แปลว่าให้เข้าใจกับเหตุผลของตน ธรรมะตัวนี้นะที่ปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจในชีวิตของเราเอง และธรรมะอันนี้คือกรรมฐานนั่นแหละ ต้องการให้รู้คุณค่าของชีวิต ชีวิตจะมีคุณค่าประการใด ถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจแล้ว ทำอะไรทำด้วยความตั้งใจจริง ทุกสิ่งได้ผล จะเป็นผลงานอันใดก็ตาม มันจะได้รับออกมาด้วยตนเอง เนี่ยนี่จะเป็นประโยชน์ในการได้จากเนกขัมมะปฏิบัติ ไม่ใช่มาวัดไปบวชชีพราหมณ์วัดโน้นวัดนี้กันล่ามปามไป บางอย่างก็ทำอย่างนี้บ้าง บางอย่างทำอย่างโน้นอย่างนี้ ก็มากหลาย แต่เราไม่มีความเข้าใจกันเลยเยอะ อาตมาไม่หยุดเลยก็ต้องทำนะ เนี่ยชีวิตเนี่ยมันมีค่า มาปฏิบัติเนกขัมมะทำให้ชีวิตมีค่าราคาคนมันสูงขึ้น ทำให้เกิดคุณค่าของชีวิตเรียกว่ามนุษยสมบัติ เราเป็นมนุษย์ แต่เราไม่มีการปฏิบัติของชีวิตมนุษย์แล้ว ไหนเลยมนุษย์นั้นจะมีคุณค่าได้ คนเรามันจะมีหลายประเภท คนเรานั้นมีหลายอย่าง ฐานะไม่เหมือนกัน ทำอะไรก็ได้ไม่เท่ากัน ต้องการบุญบุญก็ไม่เท่ากัน แต่บางคนก็มีบุญอยู่ 25% มีบาป 75% มันก็เท่ากันไม่ได้ ฐานะการเงินก็ไม่เหมือนกัน ฐานะ ในด้านปัญญา ก็มีไม่เท่ากัน ในฐานะความรู้ ที่เรารู้มาจากอดีตชาติ มาในชาติใหม่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เท่ากัน แล้วเราจะทำยังไงถ้าเจริญพระกรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่นี้ ก็จะทำให้ท่านทั้งหลาย มีความคิดสูง ทำให้สมบัติมนุษย์มันจะครบขึ้น เพราะเราเนี่ยขาดสมบัติมนุษย์การ เราเป็นคนยังไม่สมบูรณ์แบบยังต้องศึกษา แสวงหาความรู้ของชีวิต และแสวงหาความสุขของชีวิต ต้องการให้สะดวกสบายด้วยกันทั้งนั้น และไม่ต้องการขัดข้องไม่ต้องการมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนแต่ประการใด ต้องการให้ชีวิตนี้ปลอดภัย ไม่อยากให้เป็นอะไรเลย แล้วก็ต้องการให้ ได้ที่พึ่ง ชีวิตเป็นผู้มีที่พึ่งทางใจ แต่เรามาปฏิบัตินั้น เราไม่เข้าใจตัวเอง ไม่ใช่มานั่งเฉยๆแล้วบุญมาหาเอง ไม่ได้ต้องสร้างต้องทำ ไม่สร้างไม่ทำไม่ได้ ถ้าใครเจริญกรรมฐานเกิดคติธรรม เกิดอุดมการณ์ทำให้พึ่งตัวเองได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนพระภิกษุและพุทธบริษัท มีทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา แต่ภิกษุณีหมดไปแล้วขาดไป เลยก็เอาสมณเณรเข้ามาแทน เรียกว่าภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา เป็นการสร้างฐานะเหมือนกัน แต่ต่างโดยวิธีการ พระภิกษุมีข้อห้ามถึง227คือไม่ใช่ศีล แต่เป็นข้อห้ามเรียกว่าวินัย เลยแล้วก็ตีความทั่วไปว่าพระมีศีล227อย่างนั้น ข้อเท็จจริงแล้ว227นั้นเป็นข้อห้ามไม่ให้ฝ่าฝืนไม่ให้กระทำ เรียกตัวตรงก็เรียกว่าวินัย วินัยของพระ แล้วต่อเหนือจาก227ยังมีศีล10สิกขาบท ก็เรียกว่าสิกขาบท ทรงบัญญัตินั้น พระเจ้าบัญญัติแล้ว ให้สมณเณรปฏิบัติ10ข้อ10ข้อนี้คือไม่ให้ฝ่าฝืน ในเรื่อง10ข้อเหล่านั้น นอกเหนือจากนั้นมีมนุษยสมบัติ ถ้าใครเป็นพุทธศาสนิกชนยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าแล้ว ก็รักษาคุณสมบัติมนุษย์คือสิกขาบท5ได้แก่ปาณาติปาตาเป็นต้นไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนทรัพย์ของท่านผู้ใด และไม่ล่วงประเวณีที่บัดสีในสังคมต่อไป แล้วห้ามไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นลักษณะการของสมบัติมนุษย์ ถ้าเราพูด เท็จขาดหลักความจริงใจ พูดเท็จพูดส่อเสียดคนโน้นคนนี้ แล้วก็พูดเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อนี่หมายความว่าพูดลามปามไม่รู้ข้างขึ้นข้างแรม ไม่รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่าพูดไปนั่นจะกระทบกระเทียบใคร ไม่รู้จักฐานะของตนคือสมบัติมนุษย์มันจึงพูดอย่างนั้น ออกมาพูดเท็จพูดส่อเสียดแถมพูดคำหยาบ หยาบช้า พูดจาไม่มีเหตุมีผล เพ้อเจ้อออกมาให้แก่ตน อย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็ไม่ดื่มสุรายาเมา ไม่ประพฤติ อธรรม และเราก็ไม่ค้าของที่ผิด ศีลธรรม ค้าของที่มันเป็นประโยชน์มันมีไม่มีโทษ โดยสุจริตธรรม อย่างนี้สมบัติมนุษย์ แต่แล้วเรายังก็ไม่มีไม่ครบเลย ขาดไปมากหลายแห่งหลายฐานะหลายกาลเวลา จึงเป็นสุขเท่ากันไม่ได้ บางคนเกิดมาในสากลโลกมนุษย์นี้นั้น ก็ไม่เท่ากันตั้งแต่ท้องแม่ออกมาแล้วพ่อแม่ฐานะก็ไม่เท่ากัน ต่างกันได้อีกวิชาการอีกด้วย บางคนมีความรู้ลึกซึ้ง มีความรู้ด้านวิชาการมากมาย แต่แก้ปัญหาไม่ได้ มีแต่เรื่อง มีแต่ราว มีแต่ สิ่งที่ให้เป็นการเดือดร้อนใจเสมอ อย่างนี้ก็ไม่ครบสมบัติมนุษย์ สมบัติมนุษย์นี้น่ะเขามีทั้งความรู้คู่กับความดี เขาก็มีแต่ปัญญา รอบรู้ในกองการสังขารเขาจะอ่านชีวิตของเขาได้ อ่านออกบอกได้ใช้เป็น เห็นตัวตาย เขาจะได้คลายทิฏฐิดำริชอบประกอบกุศลของเขา เขาจะได้ผลอนันต์เป็นหลักฐานสำคัญอย่างนี้เป็นต้น แต่เราท่านทั้งหลาย ก็มีชีวิตความหมายคล้ายคลึงกัน เพศแตกหญิงชาย เพศหญิงเพศชายเท่านั้น แต่จุดมุ่งหมายของมนุษย์อันเดียวกันหมด ท่านจะเป็นเพศหญิงก็ตามท่านจะเป็นเพศชายก็ตาม จุดมุ่งหมายอันเดียวกันคือความสุข ต้องการให้มีความเจริญต้องการให้มีความรุ่งเรือง ไม่ต้องการเดือดร้อนเป็นบาปเป็นกรรมเลยใช่หรือไม่ท่านทั้งหลายเอ๋ย นี่เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตัวเอง อย่างพระภิกษุ ต้องซักผ้าเอง ต้องเย็บย้อมเอง เวลาท่านทั้งหลายท่านชาย ที่เคยบวชในศาสนาจะเห็นในบาตรมีกล่องเข็ม มีเข็มมีด้าย มีเครื่องทำกะโหลกรองน้ำพระพุทธเจ้ามีอนามัยด้วย สุขภาพอนามัย ให้พระภิกษุรูปนั้นที่บวชในศาสนาพึ่งตัวเอง ได้ มีทั้งเครื่องอุปกรณ์ที่จะดำเนินงาน ในปัจจัยสี่ เตรียมให้พร้อมทุกประการ แต่เราท่านทั้งหลายทำอะไรก็ไม่เป็น ก็ขาดที่พึ่งทางตัวเองไม่มีที่พึ่งแหละ เราจะแยกพ่อแยกแม่ออกไป ไปประกอบอาชีพการงานก็จะทำอะไรไม่เป็นเลย พระพุทธเจ้าจึงเน้นข้อขันติความอดทน ต้องอดทนให้ได้ เราจะเห็นบางบ้านที่เขาสอนลูกเขา ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกอย่างดีเลยไม่ต้องให้ลูกทำอะไรเลย ต้มข้าวต้มแกงอาหารให้ลูกพร้อมเตรียมให้ลูกพร้อม ตลอดรายการแต่ลูกเหล่านั้นหาได้รู้ไหม เนี่ยอาตมาขอกล่าวอนุโมทนาข้อนี้ บางบ้าน มันมีหลักฐาน ที่ได้ปริญญาโทแล้วทำให้แม่ทำครัววันเกิดให้กิน แล้วก็พาเพื่อนมา จนบัดนี้หางานทำไม่ได้ มันเป็นกฎแห่งกรรมที่โดยรู้เท่าไม่ถึงการใช่หรือไม่ อาตมาจึงสอนเด็กดีกว่าเด็กหนูไปโรงเรียนไหว้พ่อแม่สามหนนั่นธรรมะ เป็นบทกรรมฐานเป็นหัวใจของชีวิต อ่อนน้อมถ่อมตนนะลูกนะ อ่อนน้อมถ่อมตนปากหวานตัวอ่อนมือไปหงอนอย่าบังอาจกับผู้ใหญ่ อย่า บังอาจแล้วต้องให้การเคารพผู้ใหญ่ด้วย อย่างนี้ เป็นลักษณะของมนุษย์ ไปถึงโรงเรียนไหว้ครูอาจารย์เจอผู้เฒ่าผู้แก่เลี่ยงทางเจอพระนมัสการ สอนเด็กเข้าใจเด็กอยากได้ดีกันทุกคน อยากได้ดิบได้ดีอยากรวยอยากสวยด้วยกันทุกคน ไม่มีเด็กคนไหนเลยที่ไม่อยากสวยอยากรวย ไม่อยากดีไม่อยากมีปัญญา เขาอยากได้แต่ไม่มีใครให้ เขาไม่เข้าใจอย่างหนึ่ง อีกประการหนึ่งเข้าใจแล้วไม่เอาอย่างหนึ่ง มันมีหลายประเภท วันนี้ก็คุยกัน ที่บนศาลาสุธรรมภาวนา ที่มาประชุมทั่วประเทศกัน บางแห่งก็แขกจรมาถาม ตัวเองก็มีความรู้ถึงปริญญาโทเอก แต่ลูกสองคนไม่เรียนหนังสือ ดื้อเอาง่ายๆนี่แหละไม่ใช่โทษเด็กนะ มาจากพ่อแม่ไม่ดีจริง เป็นด็อกเตอร์และเป็นปริญญาโท แต่ก็ไม่สามารถจะเลี้ยงลูกได้ดีได้ ตามใจลูก ผูกพันกับลูกทางนั้น เอาใจเกินไปพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ เราจะมาตีความจากพระพุทธเจ้าสอนเลี้ยงวัวต้องผูกรักวัวต้องผูกรักลูกต้องตีรักมีต้องฆ่ารักหน้าต้องคิดรักมิตรเตือนกัน เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเตือนปล่อยไปตามอารมณ์นะเสียหายมาก จะเรียนรู้เป็นด็อกเตอร์ก็ไปเอาตัวไม่รอด ไม่รอดเพราะทำอะไรไม่เป็นเลย พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในสำนักราชวัง ก็แจ้งให้อาตมาทราบว่าหัดลูกหมดเลย ลูกหญิงลูกชายล้างถ้วยล้างชามทำอะไรเป็นหมด เป็นหมดเลยนะ นี่ในพระราชวัง เราเห็นผู้ใกล้ชิดในพระราชฐาน เล่าให้อาตมาฟัง ว่า พระเจ้าอยู่หัว ให้โอวาท ของกุลบุตรธิดาของท่าน คือเจ้าฟ้าเจ้าชายเจ้าหญิงก็ตาม ต้องทำเป็นเราเป็นผู้ใหญ่ ต่อไปเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยต้องทำเป็นทั้งหมดไถนาก็เป็นหว่านข้าวก็ต้องเป็นด้วย นี่น่าซึ้งใจมาก เรามานึกเท้าความหลังแห่งพระพุทธเจ้าเมื่อยังพระชนอยู่ 2,000 กว่าปีแล้ว พระองค์เป็นจักรพรรดิ เป็นพระราชบุตรของพระเจ้าสุโธทนะ เจ้าฟ้าเจ้ามหากษัตริย์ แต่พระองค์เนี่ยเรียน11 18ด็อกเตอร์มาแล้ว มีความรู้สูง ในด้านวิชาการ แต่วิชาอันหนึ่งยังไม่ได้เรียนหาครูสอนไม่ได้ หาครูสอนไม่ได้ ไม่มีครูสอนตำรับตำราก็ไม่มีด้วย ถ้าเรียนทางโลกมาจบ18ศาสตร์ เรียกว่า18ด็อกเตอร์สาขา18สาขาด็อกเตอร์ แต่ไม่ได้อยู่วิชาเดียวคือวิชาแก้ปัญหา วิชาแก้ทุกข์ ไม่มีในตำราใดเลย พระองค์จึงต้องเสด็จบรรพชา ออกบวชนั่นเองออกเนกขัมมะปฏิบัติ อยู่กลางดงกลางป่าถึง6 พรรษา เพราะว่าวิชาแก้ไขปัญหาเนี่ย วิชาแก้ทุกข์เนี่ย ให้พบความสุขที่แน่นอนและไม่เจือปนในความทุกข์นั้นๆ เป็นวิชา ที่หายากต้องทำขึ้นเอง เหมือนพี่น้องกรรมฐานธรรมทายาทนี้เนี่ย ก็มาปฏิบัติธรรมต้องการจะฝึก ต้องการจะมันผุดขึ้นมาในตำราจริง ตำราที่จะแก้ไขปัญหาที่มันมีทุกข์อยู่ในใจนั้น ก็จะได้แก้ได้ พระพุทธเจ้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ถึง6 ปี ก็ยังไม่พบไอ้วิชาที่แท้จริง เพราะมันวิชานี้นะมันวิชาที่จะต้องทำเอง ต้องปฏิบัติเอง แล้วก็ให้มันผุดขึ้นมาในดวงใจใสสะอาดของใครของมัน อย่างนี้สิ ถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่ไปวัดโน้นออกวัดนี้ไปบวชชีพราหมณ์ติดกันเทศกันไม่พัก ถวายสังฆทานกันไม่พัก เดี๋ยวองค์โน้นเทศบ้างองค์นี้เทศบ้างเลยไม่ทำกรรมฐาน เลยมันไม่ได้อะไร แล้วก็ได้บาปติดตัวไปเงินทองก็หมด เงินทองก็หมดด้วย แล้วกลับไปบ้านเงินก็ไม่เหลือ แล้วความดีก็ไม่ติดตัวไป ได้แต่อยากฟังอยากพูด และชอบพูดชอบฟังเท่านั้นคือฟังเทศ เท่านั้นเองนะ เท่าที่อาตมาสังเกตมาหลายสิบปีแล้ว ตามวัดที่เขาบวชชีพราหมณ์ไปบัยัดเยียดบวชแน่นหมด อย่างนี้ ไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็พาให้เกิดทิฏฐิมานะเพิ่มขึ้น การเจริญพระกรรมฐานต้องการหาสภาพชีวิตที่ถูกต้อง ต้องการทำให้ตัวเองเนี่ย มีประโยชน์ต่อเวลา เราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้ เวลาเนี่ยมันมีน้อยเหลือเกิน เนี่ยมันหมดไป1วันแล้วนี่เข้ามาค่อนคืนอีกแล้วจะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มอีกแล้วจะถึง24 นาฬิกาอีกแล้ว แล้วเวลาเราแบ่งเอาไปทำงานอะไรบ้าง การเจริญกรรมฐานเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยเป็นการแบ่งวาระจิต ให้จิตมันสบาย แล้วก็แบ่งเวลาที่มีประโยชน์ แต่อย่าลืมว่าไอ้ประโยชน์ของเวลาคือความสุขความทุกข์ ท่านทั้งหลายเอ๋ยเราจะได้ความสุขมาจากความทุกข์ ความทุกข์เกิดก่อนนะ ได้ประสบการณ์กายทุกข์ยากลำบากเหลือเกินกว่าจะพบความสุขที่แน่นอน แล้วความขยันได้มาจากขี้เกียจ ขี้เกียจเหลือเกินนอนก็ตื่นสายนายหากินไปหมื่นเงินน้อย กลับนั่งไปนั่งคอยวาสนาให้มาหาเองเป็นไปไม่ได้ นี่แหละความจริงนะ ความจริงเป็นเช่นนั้น ตามใจตัวนักไม่ได้หรอก แล้วท่านจะเสียหาย ไม่ใช่หมายความว่าท่านทั้งหลายจบปริญญาเอกแล้วเป็นคนดีไม่จริง พ่อแม่มีเงินเป็นพันๆล้านลูกดีทุกคน ไม่ใช่เลย นี่แหละเจ้าชายสิทธัตถะคือพระพุทธเจ้า ท่านต้องลงมือทำเอง ไปอยู่ในดงในป่าเป็นเวลา6 ปี ท่านต้องบิณฑบาต ก็อาหารการบริโภคจากประชาชน ก็เอามาถวายอย่างนั้น อาตมาเคยเล่าให้พระสงฆ์ฟังเสมอ ข้าวก็แดงแกงก็เค็ม ไม่เต็มใจกลืนไม่ได้ อยู่ในปราสาทราชวัง จะเสวยพระยากยาอาหารยังไงก็ได้ แต่บัดนี้ออกมาอยู่โคนไม้อยู่ดังอารัญญลาวป่าแห่งความสงบ ท่านจึงได้ปรารภปัญญาคือเนกขัมมะบารมี สร้างกุศลบุญญาราศีให้แก่ตัวเอง ไม่ใช่ไปสร้างให้คนอื่นเขา แล้วตัวเองเนี่ยก็ลำบากลำบนทำอะไรก็ไม่เป็น ทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วจะไปพึ่งใครหรือ ถ้าเป็นลูกสาวหน้าขาวๆทุกคนแม่บ้านการเรือนเคหศาสตร์ก็ไม่เป็น ทำครัวก็ไม่เป็นเพราะแม่ทำให้กินมาเคย เลยก็ทำไม่เป็นเลย นี่เนี่ยไม่ตรงกับอัตตาตโนนาโถตนที่ตนของตนไปที่พึ่งของตน ก็ไม่ได้ผล เช่นเดียวกัน ไหนเลยเราจะได้กุศลบุญญาราศีที่มาสะสมไว้ในหน่วยกิตทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ มันก็หมดไปแล้วก็มีไม่ได้ อย่างนี้อีกประการหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นเราทำงาน นั่นคือกรรมฐานละงานคือหน้าที่ขยันไม่นอกหน้าที่การงาน ในฐานะเราเป็นบุตรธิดาของบิดามารดา ในฐานะเป็นสามี ในฐานะภรรยามีหน้าที่ทำอยู่หมดแล้ว สามีมีหน้าที่ให้แก่ภรรยาอย่างไรบ้าง ให้เกียรติภรรยาอย่างไรยกย่องภรรยาแบบไหน ภรรยาก็ต้องให้เกียรติสามียกย่องสามีเช่นเดียวกัน สองสามีภรรยาร่วมสมัครรักใคร่กันมา ทำงานด้วยความถูกต้อง นี่แหละถึงจะปลองดองกันระหว่างสามีภรรยามีหน้าที่ต่างกัน สามีอีกอันหนึ่งต้องมีหน้าที่เอาใจใส่ภรรยาอย่างไร ภรรยาก็ต้องดูแลสามีอย่างไร ครอบครัว แม่บ้านการเรือนเคหศาสตร์ ก็ต้องเป็นหมด อย่างนี้เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าสอนต้องตนไปที่พึ่งของตน ตนหาที่พึ่งได้แล้วก็ได้ช่วยตัวเองต่อไป ช่วยตัวเองได้แล้วก็มีที่พึ่งด้วยตนไปที่พึ่งของตนได้ แล้วก็ได้ธรรมะประจำจิตประจำใจกิจการงานมันก็ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเราทำงานไม่เป็นจะไปใช้คนอื่นเขา แล้วเดี๋ยวนี้ยุคใหม่สมัยนี้มันต่างกันยุคเก่าที่สมัยมาเป็นเด็ก แต่มาเป็นเด็กต้องซักผ้าเองไปโรงเรียน ทำเองหมดนะไม่มีลูกจ้างหรอก ตามบ้านนอกขอกนาไม่มีลูกจ้างทำให้ ต้องทำด้วยตนเองเป็นมาตั้งแต่เป็นเด็ก และบางบ้านเราจะเห็นว่าผู้ชายทำครัวดีกว่าผู้หญิง อย่างคุณอำนาจบัวสิริเนี่ย ไปต่างประเทศก็ไปทำครัวให้เขา แกงต้มอร่อยด้วยทำขนมก็ต้มเป็นหมด ปอกผลไม้รากไม้ก็ปอกได้สวยด้วย นี่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงบางคนทำไม่ได้เลยนะ ผู้ชายบางคนส่วนมากทำไม่เป็น กินเป็นทำไม่เป็น อาศัยภรรยาอาศัยครอบครัวอาศัยแม่ทำให้กิน ตลอดรายการ หนักเข้าก็จะพึ่งตัวเองได้หรือเอาไปทิ้งไว้ในกลางป่าอดตายนี่เนี่ย อดตายนี่เนี่ยเพราะวิชาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยมันไม่เป็นวิชา แบบอยู่ในหนังสือและตำรา มันเป็นการต้องสร้างฐานะให้ขึ้นเกิดเอง ดูที่ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ชาย มาบวชที่ในบาตรนั้นมีทั้งเข็มทั้งด้าย ต้องให้เย็บผ้าปะผ้าเนาผ้าเป็น เหมือนเป็นผ้ากฐินพระต้องทำเอง นี่ปรากฏการมา 2,000 กว่าปีแล้วยังใช้ดีอยู่แต่เราทำอะไรไม่เป็นเลย รับรองไร้สาระเป็นบุรุษโคมลอย เศษมนุษย์บุรุษโคมลอย ทำอะไรก็ไม่เป็น แล้วใจก็ไม่เย็น จิตใจก็ฝืนลงไปสร้างความดีไม่ได้ ความดีนั้นต้องมีอุปสรรค ความดีต้องมีอุปสรรคสร้างความดีต้องลงทุนความลำบากได้ ถ้าลงทุนความลำบากได้ความดีจะไม่มีอยู่กับบุคคลนั้นเลยเพราะชอบสบาย คนที่ชอบสบายคือคนชั่ว ชอบกินสบายนอนสบายให้คนอื่นทำให้นั่นกำลังชั่วแล้วโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวแน่ๆกำลังชั่วอยู่ ต้องพึ่งคนโน้นต้องวานคนนี้เขา พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องไปพึ่งไปวานใครนะ ต้องช่วยตัวเองให้ได้หนึ่ง ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ถึงหากว่าจะแฉชวนเซ ก็ต้องสอนตัวเองได้การเจริญพระกรรมฐานต้องการจะพึ่งตัวเองอย่างนี้ และต้องการหาที่พึ่งให้แก่ตนด้วยตนเป็นที่พึ่ง และต้องช่วยตัวเองให้มันได้ต้องเป็นตัวของตัวเองได้อย่าไปเอาคนอื่นมาเป็นตัวตน แล้วก็เป็นตัวเองไม่ได้จิตใจก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ แล้วก็จะไปพึ่งคนโน้นคนนี้พ่อแม่ก็เฒ่าชะแลแก่ชรา แล้วก็ต้องตายหายจากโลกไป แล้วเราจะไปพึ่งใคร มีเงินทองกี่ร้อยล้านถึงจะใช้เป็นที่พึ่งได้ ไอ้เงินทองของเรานี้ใช้ความสะดวกสบายซื้อตู้เย็นก็ได้ ซื้อทีวีก็ได้จะซื้อรถขี่เล่นก็ได้ แต่ความจริงใจนั้น ไอ้เงินทองเนี่ยขอเรียนถามซื้อความสุขได้ไหม ให้ท่านมีความสุขตลอดเลยมีเงินร้อยล้านพันล้าน แล้วเงินพันล้านร้อยล้านซื้อโลกให้เป็นคนดีให้ได้หมด คนดีให้หมด แล้วดีทุกคนด้วยจะได้ไหม ไปหาซื้อตรงไหนแล้วให้ลูกดี ไปหาซื้อตรงไหนแล้วให้ครอบครัวมีความสุข เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน นี่แหละท่านทั้งหลายเอ๋ย เรามาปฏิบัติธรรมกันต้องการสร้างกิจกรรมให้แก่ตัวเอง หนึ่งเพื่อแสวงหาความรู้ แสวงหาความรู้และแสวงหาความดี ในตัวเอง อยู่ในตัวเองเอาออกมาใช้ และตัวเองมีอยู่ก็ไม่เอาออกมาใช้เอาความไม่ดีออกมาใช้เอาความขี้เกียจออกมาใช้ แล้วมันจะได้ดีได้อย่างไร เพราะคนเราไม่เข้าใจในชีวิตของตนเอง มีชีวิตอยู่ก็ไม่เข้าใจชีวิตของตนเองแล้วเอาแต่มักง่ายมักได้ แล้วจะให้ปู่ย่าตายายทำให้คงไม่ได้แล้วนะแต่ก็แต่แก่แล้วต้องตาย ทุกคนไม่มีใครรอดหมดหรอก เห็นตายก็เป็นแถวไปหมด ปู่ย่าตายายก็หมดไปแล้วยังอยู่แต่เราท่านทั้งหลาย แล้วจะไปหาที่พึ่งทางไหนล่ะ และเราอย่าประมาทว่ามีเงินเป็นร้อยล้าน พันล้าน อย่าประมาทนะเศรษฐียังขาดไฟ แล้วอย่าไปดูถูกคนจนเขานะ คนจนเขาแผลงฤทธิ์กลายเพศเป็นเศรษฐีได้ ไม้ล้มก็ข้ามไปมันไม่มีพิษสงแต่คนล้มมาไปกระทืบมันไปข้ามมันระวังนะ มันระวังให้ดีนะ มันจะโดขึ้นมาเป็นเศรษฐีได้ก็เยอะแยะ คนสวดเศรษฐีขาดไฟ หมดเนื้อประดาตัวก็เยอะแยะในสังคมเพราะตัวเองพึ่งตัวเองไม่ได้ ตัวเองช่วยตัวเองไม่ได้เงินทองมันช่วยได้ให้ความสะดวกเท่านั้นเอง ซื้อรถเล่นก็ได้ ไปซื้อตู้เย็นมา ไปซื้อบ้านสวยๆสักหลัง บ้านจัดสรรหรือเจ้าบ้านอย่างไรก็สร้างมา เงินทองมันก็ช่วยได้อย่างนั้น แต่บ้านใหญ่อย่างตึกราม อย่างกวัด แต่ทำไมหนอไม่มีความสุขในชีวิตในบ้านนั้นเลย ทำไมหนอ มีแต่3วันดี4วันไข้มีโรคภัยไข้เจ็บไม่พัก สุขภาพอนามัยก็ไม่ดีเลยอโลคยาปรมาลาภา คนไหนมีโรคประจำตัวคนนั้นไม่มีลาภ เดี๋ยวต้องไปเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว เดี๋ยวเข้าออกกันไม่พักนี่แหละอโลคยาปรมาลาภา ญาติโยมทั้งหลายอย่าประมาทนะคะ มันล้มเจ็บในวันพรุ่งนี้ได้แล้วก็ตายในวันมะรืนก็ได้ อย่าประมาทเงินทองมันซื้อความตายได้ไหม เงินซื้อเอาเงินไปให้โยมพบาลสัก10 ล้าน ให้ข้าพเจ้ารอดชีวิตคืนมาคงจะไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนท่านอย่าประมาทตรงข้อนี้ คิดว่าเราจะอยู่เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่กับปู่ย่าตายายนานๆคิดว่ายังหนุ่มยังสาวต้องยุคนานนะตายกันหลามไปหมดแล้ว ไม่จำเป็นต้องกล่าวเช่นนี้ นับภาษาอะไรเข้าลูกในท้องยังไม่ทันร้อง ก็ตายแล้ว ลูกในท้องยังไม่ทันออกมาร้องเอาแว่ก็ตายแล้ว ก็มากมายก่ายกองในทั่วโลกสโลกา บางทียังไม่จะลืมตาเห็นเดือนตะวันก็ตายแล้ว บางคนอายุเหยียบย่างยังไม่ได้บวชได้เรียนในพระศาสนา ก็ตายแล้ว ก็มีอย่างนี้แหละอย่าประมาทไม่ได้การเจริญกรรมฐานต้องการไม่ประมาทในชีวิตคนหนึ่ง ต้องการจะฝึกให้อดทน 3ต้องการจับทำใจให้ประเสริฐ ในสังคมของผู้บาสกบริกาผู้ใจประเสริฐทุกคน แต่ท่านทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานใจท่านจะประเสริฐเนี่ย ท่านจะมีจิตใจดี